สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับฟ้าและพี่หนิงในช่วงของรายการ Happy Life by ชานินะคะ วันนี้เราทั้งสองคนอยู่กันที่ไหนคะพี่หนิง
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะคะ พุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ค่ะ วันนี้เราชาวชานินะคะ ก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญเนื่องในวัน 13 ตุลาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ พวกเราก็ได้มาร่วมพิธีทำบุญแล้วก็บำเพ็ญกุศล ก็เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่เปรียบไม่ได้ของพวกเราค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในงาน แล้วก็ไปร่วมพิธีพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 ครบ 5 ปี พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวาย ณ อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี โดยมีดร.สุธาสินี นิติสาครินทร์ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หลังจากประธานในพิธีเดินทางมาถึงสถานที่จัดพิธี พระสงฆ์จำนวน 25 รูปขึ้นนั่งอาสนะสงฆ์ จากนั้นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นจึงเริ่มพิธีทางสงฆ์ในช่วงเช้า ก่อนที่ในช่วงบ่ายจะเป็นการแสดงเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประกอบด้วยการแสดงชุดระบำกฤดาพินิหาร การแสดงชุดฉัตรแก้วคุ้มประชา การแสดงชุดรำมอญถวายความอาลัย การแสดงชุดพระบารมีปกเกล้าชาวสยาม และการแสดงชุดสุดท้ายคือการรำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นอกจากนี้ยังมีการจัดสร้างพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 ทรงผนวด ขนาดหน้าตักกว้าง 3 เมตร ขึ้นที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และระลึกถึงพระองค์ท่าน ในโอกาส 13 ตุลาคม ครบรอบ 5 ปีแห่งการสวรรคต โดยจะนำไปประดิษฐานที่โลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโลที่ทางพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์สร้างขึ้นด้วย
ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะอิ่มเอมใจกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ พวกเราชาวชานี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้ ก็เพื่อนำความสุขความโชคดี และก็ความมีสิริมงคลมาฝากทุกๆท่านกันนะคะ ทั้งลูกค้าและก็ตัวแทนทุกๆท่านค่ะ